โอเคฮะ ก็คัดไป part หนึ่ง โอเค เจอแร่ทองแดงก็เก็บนะฮะ เราอย่ามองว่ามันเป็นแร่กลาง มันเป็นแร่ อุ้ย แร่พื้นฐาน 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 เลือดเหลือ44เกือบแล้ว ดีว่าหันไปมองเลือด ไม่งั้นตาย คือกระโดดในน้ำจะกระโดดสูงขึ้นนะฮะ แต่ว่ายังไงเราก็ว่ายน้ำไม่ได้อยู่ดี กากจริง เอ้ย เกือบไม่ถึง ขุดเพิ่มหน่อยดีกว่า อึ๊ช เฮ้ย น่ากลัวยิ่งนักเกมนี้ ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย พยายามถ่ายเทน้ำให้ได้มากที่สุด มืดอ่ะ น่ากลัว มืด มืด ฝากหน่อย โอเคฮะ ขุดต่อไป อย่าไปกลัว อย่าไปเกรง เอ้ย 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 ขุดสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึง ชั้นหนึ่งฮะ แล้วก็โดดไป โดดขึ้นไป โอเค ขุดลงไปฮะ ขุดไปเรื่อยๆระดับน้ำจะเปลี่ยนนะฮะ เกมนี้ระดับน้ำสมจริงมากฮะ ระดับน้ำก็จะปรับไปเรื่อยๆฮะ ต้องคอยทำที่หายใจเสมอนะฮะ ไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตอย่างไม่ทันรู้ตัวได้ โอ้ เจอน้ำอีก ขุดไปเจอน้ำ ชีวิตนี้จะดำน้ำทั้งวันเลยเนี่ย ข้างบนคงมืดแล้วนะฮะ ก็ออกไปให้ดูมอนเลยดีกว่าฮะ ก็สำหรับ part แรกนะฮะ จะทำเป็นเหมือนรีวิวไปก่อนนะฮะ ถ้าเกิดได้รับความนิยมยังไงก็จะทำ part ต่อไปนะฮะ จะขึ้นไปยังไงเนี่ย หิน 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 โอ้ย เอ้ย เป็นกรรม อื้อชะ อื้อชะ ชะ หิน เอาหินมา 100 กว่าก้อนเนี่ย เอาเนี่ย หายใจให้เต็มที่ก่อน โอเค ดำน้ำ ตุ๊ดตุ๊ด อีเชี่ย ไม่ถึง โดด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค อิช อิช อุ้ย เวรกรรม เอ้ย จะตายแล้ว เอื้อ ตายแก แม่ง ลำบาก ลืมหายใจ <laughs> ดีกลับบ้านเลย โอ้โหมืดตื่นเลยมองไม่เห็นเลยเปิดไฟหน่อยเปิดไฟ เอ้ยนั่นมันเนี่ยฮะซอมบี้มหาลัยกระโดดสกไกลเชียว มาสิ พร้อมสู้มาตีดอกละหนึ่งแล้วไงวะ มาสิ ดาบก็ได้ดาบจิ้มดอกละสอง ดาบสั้น เอ้ย ซอมบี้แม่งโหดกระโดดโคตรสูง เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย9 โอ้19นี่วะ โอ้โหทำไมเลือดเยอะจังวะ เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย5 4 3 2 1ตีหัวแตกเย้ ฆ่าได้แล้ว โอเครีบกลับบ้านดีกว่าน่ากลัวมืดน่ากลัว โอเคนี่อุ้ยลุกเอ้ยอย่าเข้ามา น่ากลัว <laughs> มีลูกตาลอยได้ด้วยเนี่ยอาวุธระดับพื้นฐานคือธนูนะฮะแล้วก็ ลูกธนูก็ใช้ไม้กับหินทำ ง่ายมากๆแล้วก็ ทำธนูไฟนะฮะก็คือใช้คบเพลิงกับธนู4ดอก ก็จะได้ลูกธนูไฟ4ดอก นะ sticky glow stick ฮะ ก็จะเป็นอันนี้ฮะที่ใช้ใต้น้ำส่องสว่างใต้น้ำ แต่ว่าจะสามารถติดกำแพงได้อันนี้เติมเลือดนะฮะแล้วทำไมไม่ใช้ว่าตอนนั้น เนี่ยปีศาจเนี่ยทำลายประตูมันก็เปิดให้มันเข้ามาเลยอ้อเข้าตัวเดียวพอ ขังไว้ข้างในก็ได้ กูยอมออกมาข้างนอก เอ้ย อ้อมองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็น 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 ปิดประตูปิดประตู อุ้ย เยโดโคลามัช น่ากลัวยิ่งนัก เฮ้ยเติมเลือดไม่ได้เกมนี้แม่งกินช้า เตรียมต่อสู้ฮะก็ นี้ยิงยิงยิง ยิงยิงดอกละ7นี่ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ นี่ headshot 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 เฮ้ย headshot กระจาย ไก่หลับไป โอเคฮะ สำหรับ Terraria part แรกนะฮะที่ทำเป็นการรีวิวนะฮะก็คงต้องขอจบ เท่านี้เนาะ นะฮะก็สำหรับ วันนี้นะฮะก็ ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ นะฮะแล้วถ้าคนดูตอนเช้าจะราตรีอะไรสวัสดีแล้วกันนะครับ ไปละ